ขอเดชะพระองค์พระทรงศรี ใต้ร่มพระบารมีสุรีฉาย พระเมตตาดุจน้ำแผ่กำจาย ดุจฝนสายชำร่าพรมนาคร ภาพพ่อซึ้งตึงในหัวใจลูก ภาพพ่อปลูกลากนำดำริสอน พ่อทุกทนเพราะห่วงปวงนิกร ลูกหลับนอนอุ่นใจร่มใบบุญ พระเสโทหยดไหลชุ่มในชาติ รอยพระบาทประทับล่าป่าเขาขุน ราษฎรร่มเย็นศิละพระการุณ แสนอบอุ่นอุราทั่วทาตี วันเฉลิมพระชนมพรรษา เหล่าปวงข้าเทิดองค์พระทรงศรี กราบแทบบาทจงรักพระจักรี องค์ภูมิขอทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่สังกัดเรือนจำจังหวัดสระบุรี